เลขาพรรคดูจะมีความสำคัญต่อพรรคการเมืองและการเมืองไทยอย่างยิ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ทำไมถึงรับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยและรัฐมนตรีที่สำคัญด้วย จะอธิบายไงครับ
การที่จะดำรงตำแหน่งนะครับ ดำรงตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นตำแหน่งรองนะฮะ จะเป็นรองที่2ที่3ที่4อะไรจากหัวหน้าพรรคก็ดีก็แล้วแต่นะครับก็เรื่องนั้นก็แล้วแต่โอกาส ว่าเราไปร่วมกับพรรคไหน มีกี่พรรค
ครับ
นะครับ เราไม่อยากจะพูดว่าโควต้านะครับ แต่ว่า ถ้าไม่พูดมันก็ไม่รู้จะเอาอะไร มาพูดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
ครับ
ทีนี้เรามาชอบพูดกันบอกว่าระบบโควต้าอย่างนั้นระบบโควต้าอย่างนี้แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับอย่างพรรคการเมืองเข้าไปเนี่ย มันจะต้องนับเสียงกัน นับเสียงกันนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับสมมติว่า ผมมีอยู่ไป40เสียงผมจะได้กี่ตำแหน่ง นะฮะได้กี่ตำแหน่ง50เสียงได้กี่ตำแหน่ง
ก็ต้องแบ่งโควต้ากันอยู่ดี
มันก็ต้องเอาอันนี้มันก็ต้องแน่นอนนะครับแต่ส่วนจะ
ครับ
พรรคแต่ละพรรคที่เข้าไปร่วมนั้นเนี่ย จะไปกำหนดให้ใครนะครับ ไปอยู่กระทรวงไหนกระทรวงไหนนั้นเราก็ต้องมาพูดกันในพรรคก่อน
นี่คำถามคือเลขาธิการพรรคเนี่ยดูงานหนักอึ้งเลยในพรรคเป็นแม่บ้านพรรค
แล้ว ครับ
แต่ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยตกลงงานพรรคก็หนักและจะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็สำคัญเนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ก็ระบบมันเป็นอย่างนั้นนะครับ คนเราเนี่ยในเมื่อเราจะปกครองระบบของการเมืองนะครับมันมีระบบพรรค
ครับ
ถ้าหากว่า เราจะปกครองกันอยู่ในพรรค นะครับให้เป็นไปตาม ให้มันอยู่ในระบบระเบียบ นะฮะ คนเป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคมันจะต้องมีบารมี
ครับ
ผมไม่อยากจะใช้คำพูด แบบท่านอาจารย์บอกว่า คนเป็นเลขาพรรคนี่จะต้องมีอิทธิพลไหมผมไม่อยากจะใช้คำว่าอิทธิพลนะครับ
ครับ
ต้องมีบารมีครับ
ครับ
และบารมีอันนี้จะต้องเกิดจากบารมีของความรักความนับถือ นะครับ
ครับ
ซึ่งมีต่อกัน
คุณสุภัฒน์จะอธิบายไงเพราะว่าอย่างบิลคลินตันนั้นไม่ได้เป็น อะไรเลยในพรรคไม่ได้ไปเป็นตำแหน่งบริหารพรรค แต่ถูกส่งพรรคควบคุมคนของเขาส่งเข้าไปเป็นประธานาธิบดี แต่ของเมืองไทยคนที่จะดำรงตำแหน่งสำคัญต้องเป็นผู้บริหารพรรคตำแหน่งที่สำคัญ ตกลง มันมีอะไรเปรียบเทียบกันผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่าบ้านเรานั้นเป็นรัฐบาลผสม นะครับเมื่อเป็นรัฐบาลผสมแล้วเนี่ยในคณะรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดในการบริหารประเทศจะประกอบด้วยพรรคการเมืองหลายพรรคบางครั้ง4บางครั้ง5อย่างคราวที่แล้ว6ถึง7นะครับฉะนั้นเมื่อไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราจะต้องใช้นโยบายอันเดียวกันในแต่ละพรรคฉะนั้นเนี่ยการประสานงานในแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด จะเห็นได้ว่ารัฐบาลผสมนั้นที่พังหรือว่าที่อยู่ไม่ได้ก็เพราะการขาดเอกภาพ
ครับ
ในคณะรัฐบาลซึ่งประกอบด้วยรัฐบาลผสม
อืม
บทบาทอันนี้แหละครับว่าเลขาธิการพรรคของแต่ละพรรคเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการประสานระหว่างทุกพรรคนะครับเพื่อให้เกิดความปรองดองเกิดความเข้าใจเกิดความคิดเห็นที่ตรงไปในแนวเดียวกันที่เป็นนโยบายของรัฐ
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลขาธิการพรรคเนี่ย สมมุติไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
อ่ะ
ไม่ได้อยู่ในคณะรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเนี่ยไอ้บทบาทที่จะประสานตัวนี้ไม่มีมันก็จะเกิดช่องว่างขึ้นเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในสถานการณ์ของเมืองไทยในรูปแบบรัฐบาลผสมนั้นตัวหัวหน้าพรรคหรือตัวเลขาธิการพรรคนั้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
อืม ครับ
ที่จะต้องไปนั่งอยู่ในองค์กรสูงสุดเพื่อประสานนโยบายประสานความเข้าใจของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุด
อืม ครับ ครับพลตรีสนั่นครับ
ครับผมเรียนว่าเลขาธิการพรรคต้องทำหน้าที่3อย่าง นะครับคือ1ในรัฐบาลเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในรัฐบาล
อืม
นะครับเพราะเพื่องาน ระหว่างพรรคผสมทั้งหลายเนี่ยนะครับเลขาธิการพรรคต้องทำหน้าที่ นะฮะเลขาธิการพรรคของทุกพรรคเนี่ยจะต้องมาเจอกันคุยกันนะเพราะว่า ในอำนาจที่มีอยู่จริงๆเนี่ยนะหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคในพรรคเนี่ยมันจะควบคู่กันไป
ครับ
นะถ้าเขาไม่นับถือเขาไม่ให้ความเชื่อถือลูกพรรคไม่ให้ความเชื่อถือเนี่ยก็เป็นเลขาไม่ได้
อืม
นะครับถ้าเป็นได้ก็เดี๋ยวก็ต้องถูกเขาปลดถูกเขาเอาออกนะฮะ นี้ประการที่1คือจะต้องทำงาน ในเรื่องของการประสานงาน
ครับ
นะประการที่2ต้องทำงานในพรรคด้วยและ
อืม
ลูกพรรคเนี่ยถ้าเลขาธิการพรรคไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะเกิดความระส่ำระสาย
อืม
เขาไม่ยอม
ครับ
นะเขาไม่ยอมว่าเอ๊ะทำไมเลขาไม่เข้าไป
ทำไมผมเคยเห็นรัฐมนตรีสุดารัตน์เคยพูดอยู่ทีหนึ่งว่า
ครับ
อยากจะทำงานเลขาอย่างเดียวไม่ไปเป็นรัฐมนตรี
แต่ท่านก็ต้องไปเป็นจนได้
แต่ในที่สุดก็ไปเป็นครับครับอืมครับ
ครับไปเป็นจนได้ นะเพราะฉะนั้น ในสองประการเนี่ยซึ่งจะต้องทำงาน
ครับ
นะให้สอดคล้อง
ครับ
กับ นโยบายของพรรคด้วย
ครับ